เปรี้ยวสวัสดีทุกคนเด้อค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวนะคะ
สวยหรือเปล่าคะ โอ้สวยนะ
นี่ต้นตะไคร้ก็กำลังใหญ่นะคะ
นี่แหละค่ะทุกคน
เปรี้ยวสวัสดีทุกคนเด้อจ้า วันนี้นะคะ เป็นวันที่แดดออกแล้วก็สวยงามมาก ในเมืองของเขาเป็นเมืองที่เล็กๆนะคะ แต่ว่าต้นไม้ต้นไหลดอกไม้ดอกกระดอกซากุระกำลังเบ่งบานสวยงามมากเลยนะคะ เปรี้ยวก็เลยเก็บบรรยากาศวิวข้างทาง ช่วงฤดูใบไม้ผลิมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ข้างทางขวามือนี่จะเป็นต้นดอกซากุระนะคะกำลังเริ่มเบ่งบานค่ะ ก็จะมีดอกซากุระในเมืองที่กำลังเบ่งบาน เดี๋ยวรอชมกันนะคะ เปียวจะเอามาให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศสวยๆในเมืองมูทาลาของเฮาค่ะ นี่แหละค่ะคือชีวิตแล้วก็สีสันในช่วงที่ดอกไม้แล้วก็แสงพระอาทิตย์มาเนาะค่ะก็เฮ็ดให้คนมีความสุขเบิกบานหัวใจ เดี๋ยวชมกันเลยนะคะ
สวยงามมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยสวย สวยหรือเปล่าคะทุกคน โอ้ <laughs> สวยงามค่ะ เบิ่งดอกไม้กำลังบานค่ะทุกคน โอ้ บรรยากาศดีค่ะ สวยงามมากเลย ดอกซากุระกำลังเบ่งบานเลยค่ะทุกคน สวยงามค่ะ Tycker du?
Varm, ja.
Ja, det kommer på röst här. สวยงามมากเลยค่ะทุกคน โอ้สวยเนาะ โอ้พาทุกคนมาชมดอกซากุระเด้อจ้า ดอกซากุระบานสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน สวยหรือเปล่าคะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เปียวจะพาทุกคนมาชม ดอกซากุระนะคะ สวยหรือเปล่าคะ หอมชื่นใจมากเลยค่ะทุกคน ดอกซากุระค่ะ เหมือนนางเอกอยู่ในมิวสิกเลยค่ะ มาชมดอกซากุระ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ชื่นใจมากเลยนะคะ สาวน้อยในดงดอกซากุระ สาวเหลือน้อยในดงดอกซากุระ สาววัย 42 ปีกับดอกไม้ของเขา วันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์นะคะ เปียวมาชมดอกซากุระแล้วก็มานวดกับน้องสาวนะคะ เปียวก็เลยเก็บวิวบรรยากาศมาให้ทุกคนชมนะคะ สวยหรือเปล่าคะทุกคน น้องสาวอยากออกฟิล์มกับพี่ไหมคะ <laughs> น้องสาวเปียวค่ะทุกคน น้องสาวตัวน้อยของหนู นี่แหละค่ะทุกคน ความสุขของสาวอีสานในต่างแดนเป็นแบบนี้แหละค่ะ แค่ได้มาชมวิวก็สวยงามมากแล้วนะคะทุกคน นวดเสร็จเราต้องกินน้ำร้อนๆแบบนี้มันจะให้เรานี่ สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับช่องสาวอีสานไลฟ์อินสวีเดนอีกแล้วนะจ้าเปรี้ยวไปนวดนะคะ วันนี้กับน้องสาวเปรี้ยวเนาะจ้าก็พากันไปนวดมีร้านนวดเปิดใหม่นะคะ ก็เลยจองเวลานวดนวดเสร็จค่ะทุกคนเปรี้ยวก็พาน้องสาวไปกินอาหารไทยแล้วก็ต้มยำกุ้งแล้วก็กินบ่หมดค่ะให้หลายคักหลายก็เลยห่อกลับบ้านบัดนี้นะคะ ทุกคนเปรี้ยวไปนวดเนาะค่ะเพิ่นนวดดีดีเปรี้ยวก็โล่งไปเลยแล้วก็จนเปรี้ยวระบมทั้งโตตอนนี้ก็ระบมคือจะเป็นไข้นี่แหละค่ะโดนๆจะได้นวดเที่ยแล้วบัดนี้เปรี้ยวเดินบ่ได้นะคะ มันเส้นเปรี้ยวติดนะคะ อยู่หัวเข่าก็เลยไปให้หมอนวดนวดให้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาได้ ได้พักผ่อนแหน่ แล้วก็นวดเสร็จแล้วก็คือจั่งจะเป็นไข้นี่ล่ะค่ะ เปรี้ยวก็เลยนอนกินยานอน ตื่นขึ้นมา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแลงแล้วเนาะค่ะ อากาศก็ดีอยู่ค่ะ แดดดีนะคะทุกคน แต่ว่าลมแฮงก็ค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ เปรี้ยวก็เลยพักผ่อนอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นจั่งสิออกไปเฮ็ดสวน นี่แหละค่ะ คือชีวิตอยู่ในต่างแดนค่ะ ความสุขของเฮาในวันหยุดนะคะ วันนี้เปรี้ยวก็พาทุกคนไปชมดอกซากุระบานในเมืองมูทาร่านะคะ ว่าช่วงนี้บรรยากาศเป็นจั่งใด ในวันที่แดดออกหลายๆมื้อติดต่อกันนะคะ สองมื้อติดต่อกันมานี่แดดออกก็เฮ็ดให้ดอกซากุระบาน แล้วดอกซากุระจะเป็นอีหยังที่บานนะคะ พอบาน บานแล้วบ่อยู่โดนเด้อค่ะ 2-3 มื้อก็จะร่วงโรยนะคะ แล้วก็จะมีอีกมุมหนึ่งทางแม่น้ำนะคะ ถ้าบานแล้ววันจันทร์อังคารนี่เดี๋ยวเปรี้ยวจะลองไปถ่ายนะคะ ถ้าเปรี้ยวไปทัน แต่ว่าอยู่บ้านเปรี้ยวบ่ทันได้บานค่ะ บ้านเปรี้ยวจะบานทีหลังนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านเปรี้ยวยังตูมอยู่ ถ้าในเมืองบานแล้วก็ร่วงหล่นหมด บ้านเปรี้ยวถึงจะเริ่มบานนะคะ เนี่ยค่ะ ยังเป็นตุ่มๆอยู่เลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตอยู่ในต่างแดน เฮาก็หาความสุขโดยการชมวิวทิวทัศน์จั่งซี้ล่ะค่ะ เปรี้ยวก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าลมแฮงนะคะ ต้นไม้ก็จะปลิวแบบนี้ล่ะค่ะ เห็นบ่ นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดนช่วงอากาศดีเนาะค่ะ ก็เบิ่งต้นไม้ต้นไหลไปนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ผักเปรี้ยวก็ใหญ่นะคะ เห็นบ่ เดี๋ยวเปรี้ยวก็เพาะผักอันนี้ไว้นำนะคะ นี่ค่ะ มีผักกำลังเกิดขึ้นมา เปรี้ยวบ่แน่ใจว่าเป็นผักอันในซองหรือว่าผักสลัดเนาะค่ะ เปรี้ยวเพาะไว้ตอนช่วงหน้าหนาวนะคะ ส่วนนี้ต้นตะไคร้ก็กำลังใหญ่นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน เปรี้ยวก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเปรี้ยวไปเฮ็ดอีหยังมาวันนี้ พาทุกคนไปชมดอกซากุระ หวังว่าทุกคนคงจะชอบในวิดีโอวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย
เปรี้ยวสวัสดีทุกคนเด้อค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวนะคะ